เฮ้ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
เออเออเออกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วอ๋อในเช้านี่นะ เออครับครับครับใครมาเนี่ยเสียงคุ้นๆเออใครมาเนี่ย
ใช่เช้าแล้ว
อ้าวสวัสดีกอล์ฟคุง
สวัสดีเราเอง
อ่ะแล้วกูเข้ามาทำไม
เอาเฮ้ยเข้าไปทำไม
สวัสดีกอล์ฟคุง
โอ้แล้วทำไมชื่ออะไรเป็นสีเหลืองอ่ะ
ช่างมันชื่อมันก็เป็นสีเหลืองอ่ะสัตว์แล้วนี่
อะไรสีเขียว
มาปลุกตั้งแต่เช้าทำไมเนี่ย
โอเคสีเหลือง เออแล้วเราป่าเราจะเชิญมันไปกินอาหารสักหน่อยอ่ะ
กินอาหารแล้วเข้าท่ามากเลยแหมกำลังง่วงเลยเนี่ยฉันว่าจะไป
แต่เขาจะให้นายเลือกร้านเลยนะ
ว่ายน้ำยามเช้าสักหน่อยดีกว่าก่อนไปกินข้าว
โอ้เห็นด้วยออกกำลังกายยามเช้า
ไปเถอะ เออ
ถ้าวิ่งได้จะดีมาก
เฮ้ยโฮเฮโฮเฮ
ดันวิ่งไม่ได้อาจจะเอ้ยจะลงแบบนั้นเลยเหรอ
ไปละ
เพื่อโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดมาก
แล้วก็ไอ
คือเดินมาแล้วไม่คือตกลงมาแล้วไม่ตาย
ในที่สุดก็ถึงชั้นล่าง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 
โอเคเช็คเอาท์เรียบร้อย
นี่เรารีบไปว่ายน้ำแล้วก็รีบไปกันต่อดีกว่านะ อีกไม่กี่วันฉันก็ต้องกลับต่างจังหวัดแล้วอ่ะ
ใช่ อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงต่างจังหวัดมันเยอะเยอะฉันเลยต้องรีบกลับอะนะ
เออเพื่อจะไปทางลัดนะ
เออ เราตามทันทำแกทันนะ
เฮ้ย เจอ
เอา
เฮ้ยผิดผิดด้วย
โอ้
ผิด
ยทำไม
ผิด
นี่คือเหตุผลที่คนไม่ควรจะมาทางลัด เราจบมายังไงเนี่ย
ผิดเขา
ปีนเขา
โอ้ยไม่รู้เลย
หาทางมาแล้วกันเจอที่สระว่ายน้ำนะเพื่อน
ว่างั้นเดี๋ยวเราอ้อมไป
เจอที่สระว่ายน้ำฮะ
เดี๋ยวเราอ้อม ที่จอดรถหลังสระว่ายน้ำนะ
เออถึงสระว่ายน้ำมันไม่มีใครเลย
ไหนๆก็มาตอนนี้ก็อยู่ที่ทะเล
ทะเล มาสระว่ายน้ำดิ
โอ้ทะเล โอ้ยโอ้ทะเลแสนงาม
เราจะไม่ได้สไลเดอร์กันเย้สไลเดอร์สไลเดอ
โอ้ยสระว่ายน้ำสวยนะเนี่ย
ร์
เอ้ยไม่ใช่นี่มันทะเล
โอ๊ย
มาทางลัด
สไลเดอร์อ้าว
จะมาทางลัดดันตกที่อื่นกรรม
อ้า อ้า
เดี๋ยวเกมนี้มี infection ด้วยเหรอ
อ้าฮ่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 า
ซอมบี้โอ้โหอยากเล่นมาก
แกออกจากบั๊กได้ยังเนี่ย
นี่เกมซอมบี้จะหาไปที่ไหนเนี่ยช่างเถอะ
ออกจากบั๊กได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนๆจะมาทั้งทีเขาปล่อยหมามาเล่นสระว่ายน้ำด้วย
โอ้ ไปได้ยังไงเนี่ย ตัดเถอะบอกตรง
เจอหมาชมหมาชม
ตัดเถอะ โอเคไปในสุดก็ออกมาได้สักทีนะเว้ยก็จะออกมาได้
โอ้ และอาหารอยู่ไหนหิวแล้ว
เออรีบไปดิสัตว์
จนอยากจะกินปลาหมึกบนหัวตัวเองแล้วเนี่ย
ปลาหมึกก็ไม่ต้องกินหรอกเรามีของรูๆกันนั้นเว้ยเราไปปาร์ตี้กันดีกว่าไปอาโกโก้กันไปเต้นแดน
แต่ว่าไปตอนนายไม่มาเราไปดำน้ำดูปะการังตั้งแต่วันนั้นปลาหมึกยังเกาะหัวเราอยู่เลย
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อีกไม่กี่วันก็ต้องกลับต่างจังหวัดฉันคงคิดถึงเมืองนี้มากเลย
ขนาดเป็นซูเปอร์แมนปลาหมึกยังเกาะหัวช่างเก่งจริง
มา อุ้ย
โอ้โหดิสโก้
เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ขากันเลยทีเดียวเชียว เปิดคลิปแป๊บ
เพื่อนเราเพลงเพื่อนโอ้โหนี่เป็นไง
โอเคเปิดแล้ว
มากินข้าวดีกว่ามา
โอเคหายค้างแล้ว
นั่งกินข้าวกัน
โอเคกินข้าวกับจานที่ว่าง
เฮ้ยบอย บอย บอย
ไอ้บอย
บอย
เอาหมาไปก่อนก่อนเลย
บอย
อยากกินตามไปบนหัวเจ้านายอ่ะไม่ให้กิน
เฮ้ยหมาต้องอยู่ข้างนอกสิเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาก็ได้ เออใช่เขาห้ามมาปะนะเอาก็เจ้านายปล่อยหนูไว้ตรงเนี้ย
เออ เธอออกจากที่นี่เถอะร้านอาหารห่วยแตก
ใช่แล้วบ่อยก็ไม่มีอ่ะ
สัตว์
สมากูหิวเลยเนี่ย
<laughs> อาหารห่วยแตกชิบหาย
ใช่แล้วดาครับ
จะไปกันไหนต่อดีเราไปเที่ยวนะเพื่อน
ไปร้านขายเกมป่ะ
เออไปซื้อเกมมาเล่นก็ไม่
เนี่ยมันเขียนว่าเกมเนี่ย
ก็เขาท่าดีนะแค่ไปไหนอะ
ตรงไปตรงนู้นตรงไปตรงนู้น
ร้านขายเกมอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
นั่นไง เขาคำว่าเกมใหญ่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเราเคยเข้าไปแล้วไม่ดีเว้ยมันจะเป็นการแข่งขันกับรถไม่ดีไม่ดีอย่าเข้าไป
เออเหรอนึกว่าเป็นขายเกม
เออ มันจะย้ายไปอีกเกมหนึ่งเลยอะ
เหรอ
ไปดูหนังได้ไหมนี่โรงหนังหรือเปล่าอะ
อ๋อ infestation ซอมบี้ไง
นี่โรงหนังหรือเปล่า
ดูเลย ไม่น่าเอ้ยน่าจะใช่ใช่
ไอ้โรงหนัง นี่ไม่ใช่โรงหนังนี่มันร้านเกม
เอ้ยเอ้ยร้านเกมร้านเกมอยากเล่นอยากเล่น
โอ้ยเล่นเกมเล่นเกมตู้เล่นเกมตู้
เฮ้ยเอ้ยได้อะไรได้อะไร จะเสียไป100
โอ้จะโอ้ยโอ้ยหลับแป๊บ
ได้แคมไฟ
สุดด้วยคน
ผมนี่แบบคือ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
หัวเราะแบบ เล่นอะไรดีเนี่ยโอ้จะลบ
ว้าวได้เงินมา 100 เอ้ย10 บาท
slot machine มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อเสียตังค์100 บาทเลยเหรอ
slot machine ได้อะไรบ้างเนี่ย
โหแม่ง
โอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยเลย
ไอ้นี่มันการพนันนี่หว่า
ได้แล้ว
เสียตังค์อ่ะคุ้มไหมเนี่ย พ่อแม่สั่งสอนว่าห้ามเล่นการพนันนะ
ฉันว่าไม่อะ ไปที่อื่นดีกว่า หมดไปแล้วหลายบาท
<laughs>
บางครั้งก็ได้เงินเพิ่มเดี๋ยว พลาซ่าแจ็คอย่าไปเล่นเลย
นี่อะไรอ่ะ
เล่นกันกด play
ต้องเคเพลย์
เดียว
<laughs> ไงได้ไงวะ
ฉันไม่รู้ ออกแม่ม
ออกเฮ้ยเกมที่อะไรเนี่ยนี่มันการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายออกจากที่นี่ดีกว่า
การพนัน อย่าเลียนแบบนะครับคุณหนูหนู
การพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย18 บวกเลยเนี่ย
เออใช่เอาสคริปต์ติด18 บวกเลย
แล้วเราจะไปซื้อของเพิ่มมาดีกว่านะเราจะซื้อเครื่องเพย์แปดด้วย ไปซื้อเพย์แปดมาเล่นดีกว่า
เจ้านายหนูอยากได้ผาได้มันมีเฮ้ยไม่ดีไม่ดีลูกไม่ดี
ซื้อเพย์แปดมาเล่นกันดีกว่าแต่อย่าให้หมาแกแทะเล่นแล้วกัน
อะไรนะ
แต่อย่าให้หมาแกแทะเพย์แปดเล่นล่ะ
หมายถึงอะไรซื้ออะไร
ซื้อเพย์แปด
P8 เหรอ
แล้วร้านขายเพย์แปดมันอยู่ร้านไหนเนี่ย
ฉันอะเซล
นาฬิกา 500 บาทได้เหรอนาฬิกาบ้านมึงโคตรแพงเฮ้ยนี่มันเที่ยงแล้วนี่หว่า
พัดลม
นี่มันเที่ยงนี่มันเที่ยงแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
รีบซื้อของเราจะมืดกันดีกว่านะเพื่อเราไม่มีเวลาทั้งวัน
คอมพิวเตอร์ home theater
โอ้ยลำโพงต้องซื้อเนี่ยโห1,000 บาทเลยเหรอ
โอ้ นี่มันอะไรครับเนี่ย อะไรครับคุณแดน
ตังเราไม่เอาหมาแกหาย
อ้าวเฮ้ย ได้มา200โอ้โห ครบ1 ชั่วโมง
เรารีบไปดีกว่านะเราต้องหาร้านขายเพย์แปด
แดน
ไอ้เก้าอี้นั่งฟรี
ได้อยู่ไหนอะ
เก้าอี้นั่งฟรี
ไหนเพื่อน
โอ้โห
ร้านซาดีคอ
ได้เก้าอี้นั่งฟรีแล้วว่ะ
อ๋อนี่มันร้านขายอาหารหรือเปล่า
เก้าอี้นั่งฟรีก๊อฟเราได้เก้าอี้นั่งฟรี
ไม่ใช่ไม่ใช่
สามารถนั่งพักฟรีได้
เอาจริงดิ
ฟรีตรงไหน
จริงเลยวะ
ยังไงเก้าอี้นั่งฟรีอยู่นี่
จะติดเอ๊ะนี่มัน
เฮ้ยนี่มันสัตว์เลี้ยง
อ๋อนี่ไงที่ซื้อที่สี
ที่ขายสี
ห้องเราชอบสีฟ้า
กดนี่ไงกดคุยกับไอ้มาร์คดิ
มีกล้วย
มิกก็แหละคุยกับมาร์คเท่ดิ
อี
ไม่ขอโทษทีไม่ต้องการอะไรแล้วอ่ะสีบ้านกูก็เยอะพอแล้ว
ฉันต้องการสีฟ้า
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเที่ยวสวนน้ำกันดีกว่านะ
ทิว ซื้อเรียบร้อย
เฮ้ยรู้สึกว่ามีหมาชอบฉันด้วย
หมาฉันน่ะเหรอ
ไม่ใช่หมาแกเป็นหมาของคนอื่น รู้สึกว่าหมาแกกำลังจีบมันอยู่
หมาสิ
รู้สึกว่าหมาแกกำลังจีบหมาตัวอื่นอยู่นะ
โอเคซื้อเรียบร้อยแล้ว
แกระวังให้หมาแกระวังหมากันหน่อยก็ดี
เออลูก
เอ้ยทำไมในเมืองนี้คนนี่เยอะเหมือนกันนั่นน่ะไม่ใช่น้อยๆ เฮ้ยรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาที่เมืองนี้แล้วก็เสียใจที่ต้องไปจากที่เมืองนี้
ไปลูก
ในอีกไม่ช้า
ลูก ไปกอดอะไรหมาคนนั้นเนี่ย
<laughs>
พ่อเข้าแถวอยู่แล้วเนี่ย
มันโอ้โหไอ้กระดับหมาคนอื่นมันมาเกาะหัวแก
อ่ะ
คุณครับคุณครับหมาของคุณนะเกาะหัวเพื่อนผมอยู่ครับ
แมว
หมาของคุณอยากกินปลาหมึกอะ
แมวครับแมว เออแมวเว้ย
หมาของคุณอยากกินปลาหมึกของเพื่อนผมอะ เพื่อนผมเขาจับปลาหมึกตัวนี้มาได้ตั้งนานนะเว้ย จะให้หมาคุณไปแทะปลาหมึกเพื่อนผมได้ยังไงเอาออกไปเลยนะครับ
ใช่ก็ 10 ปี ไปดีกว่า
เออไปเถอะเดี๋ยวหมาจะแทะปลาหมึก จะซวย
เก็บปลาหมึกนั้นนะ มันน่าจะได้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว
อ่าฮะ ตอนไปมาแล้วก็คิดนะว่าเราจะหารถขับดีกว่านะถ้าไม่มีรถพวกเราคงเดินลำบากอะ
เฮ้ยเห็นด้วยเลย มีอยู่1,700
รู้สึกรถมันใช้ Robux ซื้อเนี่ย
จริงดิขอไปดูแป๊บ
หรือเปล่า ไปดูก่อน สวัสดีครับคุณชื่อเฮียแหละ
ลูกค้า ผม วัด
ผมจะมาซื้อของอะแล้วไอ้นี่มันบังทำไมเนี่ย
กูด อันนี้คือบาร์บีคิว
ต้องการซื้อของ
เฮ้ยโอ้โห10,000 10,000บ้าไปแล้ว
โอ้โห โห10,000เลยเหรอ โอ้โหถ้า200นี่ Robux
ผมคิดว่า10,000เงินนางไปนะครับ
ผมคิดว่า 10,000 มันแพงไปครับเปล่าครับ
ถ้าเกิดแกไม่ต้องการแกก็ออกไปไม่ได้
มันแพงไปเปล่าครับ
ทั้งโชว์รูมแค่รถ2 คันบ้าไปแล้ว
นี่เรามีรถเนี่ยนั่งเล่นกันดีกว่ามา
ทั้งโชว์รูมมีรถแค่2 คันบ้าไปแล้ว
นั่ง มานั่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเสียดายจังเลย
ทั้งโชว์เอ้ย หมาเรา
ให้ตัดเพื่อนตัดดีกว่า
เดี๋ยว
เพื่อนฉันกลับไปแล้วทิ้งกูให้อยู่ที่นี่คนเดียวเออดีจัง กลับไปแบบรวดเร็วให้กูอยู่คนนี้คนเดียวมันจะเป็นที่ดีเลย มันดีจริงเลยนี่มันก็ดึกแล้วนี่กลับไปนอนดีกว่า
ดีไง
โอ้ยรู้สึกกลับมาถึงห้องอาทีรีบนอนดีกว่านี่ดึกมากแล้วเนี่ยโอ้ย นอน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 
เอาโดนแล้วเหรอเพื่อนว่าจะไปพาไปเต้นดิสโก้
มีตองแล้ว